ทาสเทวี ฉากแรกพบกับ ดาวร้ายโหดตลอด ยอดเจ้าพยา น้องบีอนันต์
พระยาพาโล ผู้รวนเล ออกมา ใช้เล่ รวดลาย หนุนนำอำนวยช่วยหลานชาย โอรสฝ่ายซ้ายห่อเหี่ยว
เศร้าที่สุด บุตรฝ่ายซ้ายไรความสดใส สุขสันต์ บัลลังก์ไม่สมผมฟุ้งซ่านบิดาจัดสรรเพียงเสียวแย่งชิงพระแสง แข็งดังเสา ฝ่ายซ้ายต้องเศร้า ซีดเสียว ข้าไม่เข้าใจเลยท่านลุง เมื่อฟ้าส่งข้าสุริยนต์เกิดมา ทำไมต้องส่งไอ้สนธยามาเป็นมารหัวใจด้วย
เขาว่าลิขิตของฟ้า หรือจะสู้ความมานะบากบั่นพยายามของตนเอง อย่าน้อยเนื้อต่ำใจไปเลย สุริยนต์หลานลุง ไอ้เรื่องบัลลังก์เรื่องการเมืองมันยังไกลตัว มาทำสิ่งที่เจ้าควรทำตอนนี้ดีกว่า หาเมียที่คู่ควรสักคน
แล้วหญิงใดแผ่นดินของเราถึงจะเหมาะสมกับข้าล่ะท่านลุง
<laughs> พระหลานหลวงเรวดีไง
มันจะเป็นไปได้ยังไงเรวดีในเมื่อเป็นพระคู่มั่นของเสด็จพี่สนธยา เรวดีเป็นพระคู่มั่นของเจ้าพี่ฉันจะทำอย่างนั้นได้ยังไง
<laughs> ก็แค่คู่มั่นตามราชประเพณีอันค่ำคลึ สวมหัวใจกล้ารวบหัวรวบหางเอาเรวดีทำเมียซะได้สมรักแล้วก็ได้ขยี้หัวใจสนธยาด้วย
<laughs> ตกลง ฉันจะทำตามอย่างที่ลุงว่ากันแล้วกัน
อย่าเกียจเกลือไกลเอ่ยใจต้องกล้า เรวดีการดา แย่งมาให้ได้
ได้ตัวเรวดีแถมได้ขยี้ใจไอ้สนธยา
ใช่แล้ว
<laughs> จะไปหาเรวดี เอยยอดดวงใจ ดังลุงว่าเอาไว้ คงสมปอง
โชคดีหลานชาย
รอฟังข่าวดีได้เลยท่านหลวง
ขอเปิดฉากณอุทยานหลวง แห่งเมืองธรรมาทิต